วิธีการเลือกหรือสร้างหน้าปกคลิปของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวเนี่ยเราสามารถทำได้ เพราะหน้าปกคลิปเป็นสิ่งสำคัญที่จะดึงดูดให้คนที่เห็น คลิปของเรานะครับ อยากเข้ามาดูว่าคลิปของเรานั้นเกี่ยวกับอะไร จริงๆแล้ว Facebook มันก็จะเลือกในเรื่องของ หน้าปกคลิปให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ระบบของ Facebook มันมีให้เราเลือกภาพนะครับที่อยู่ในคลังแกลเลอรี่หรืออยู่ในส่วนที่มันตัดเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าทำกันอย่างไรสำคัญมากนะครับ บางครั้งนี่เราไปเห็นหน้าปกคลิปของคนอื่นเขามันไม่น่าดูน่าชมแล้วก็ไม่อยากไปดูถูกต้องไหมครับเราสามารถเลือกได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าทำกันอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยก็แล้วกันครับคลิปนี้มีประโยชน์มากเพิ่ม engagement เพิ่มการเพิ่มยอดวิวเพิ่มยอดดูได้นะครับเนื่องจากปกคลิปเป็นสิ่งสำคัญครับ อันดับแรกเข้ามาที่ตรงที่เราสร้างคลิป Reel ของเราปกตินะครับตรงไหนก็ได้นะครับผมเข้าที่หน้าโปรไฟล์ก็แล้วกันแตะเข้าไปครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกคลิปที่เราต้องการมาหนึ่งคลิปถูกต้องไหมครับแตะเข้าไป
เหตุการณ์ไม่คาดคิดอาวุธหนักตกกลางชุมชนที่ศรีสะเกษลูกระเบิดแตกกระจายชาวบ้านบาดเจ็บหลายรายอาสาชวถูกสะเก็ดจน
อันนี้คือคลิปปกติถูกต้องไหมครับ หลังจากนั้นก็กดถัดไปครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับหลังจากที่เรากดถัดไปแล้วนะครับมันก็จะให้ใส่คำว่าอธิบายถูกต้องไหมครับใส่เข้าไปปกตินะครับ หลังจากที่เราใส่แคปชั่นเรียบร้อยนะครับดูตรงนี้นะครับตรงที่มันเป็นรูปภาพของเราตรงนี้นะนะครับตรงด้านหน้านี่แตะเข้าไปครับ พอแตะเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะมี รูปภาพให้เราได้เลือกตรงด้านล่างนะครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับตอนนี้คือมันเลือกให้เราโดยอัตโนมัติอยู่ถูกต้องไหมครับเนี่ยคือภาพดังที่แสดงนะครับตรงด้านล่างเห็นไหมครับสมมุติว่าผมเลือกภาพแรกนะครับ เลื่อนไปเลยนะครับเนี่ยมันก็จะเห็นอีกภาพหนึ่งภาพแรกอันนี้คือภาพที่สอง อันนี้คือภาพที่สามอันนี้คือภาพที่สี่เลื่อนไปเลยนะครับว่าเราจะใช้เฟรมไหนนะครับมาเป็น ปกนะครับมาเป็นปกของเราอันนี้ขึ้นอยู่กับแล้วแต่แต่ละท่านนะครับเพราะไอ้ตัวปกนี่คือเป็นสิ่งสำคัญนะครับเวลาเราโพสต์ลงไปเนี่ยคนก็จะเห็นไอ้ตัวภาพปกของเรานี่แหละครับเป็นตัวดึงดูดให้คนเข้ามาดูคลิปของเรามันเป็นจุดสนใจ นะครับเราไม่ต้องไปทำปกเพิ่มเติมเราสามารถจาก เลือกได้จากปกที่มันมีให้เราอยู่แล้วนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเรา เนี่ยเห็นไหมครับสมมติว่าผมเลือกตัวนี้นะครับเลือกตัวนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับ ตัวด้านล่างเห็นไหมครับเพิ่มจากแกลเลอรี่ก็ได้นะ แต่ท่านจะต้องไปเขียนแคปชั่นเป็นทำเป็นปกเป็นรูปภาพซะก่อนมันก็จะเป็นปกให้ท่าน นะครับคนที่มาเห็นก็คือเราเลือกภาพจากแกลเลอรี่ก็ได้อะลองดูก็ได้นะครับเนี่ยเพิ่มจากแกลเลอรี่เห็นไหมครับเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับภาพใดภาพหนึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับเราแต่เราเลือกจากเนี่ยแหละครับ จากคลิปดีที่สุดนะครับจากคลิปดีที่สุดเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยคือมันก็จะตรงกันนะครับขึ้นอยู่กับดุลยพินิจแต่ละท่านว่าเนื้อหานั้นมันเกี่ยวกับอะไรคุณต้องการให้เห็นปกแบบไหน นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ละท่านเนาะหลังจากนั้นครับเห็นมุมขวามือบนนะครับ กดคำว่าบันทึกครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับไอ้ตรงปกด้านหน้านี่ครับเราเลือกแบบไหนมันก็จะแสดงผลอันดับแรกให้คนเห็นปกของเราก่อน พอเข้าใจความหมายตัวนี้คือเป็นตัวดึงดูดนะเป็นตัวดึงดูดที่จะทำให้คนเขาดูคลิปเราหรือไม่ดูคลิปเราก็ได้นะครับบางครั้งนี่ปกของเราเนี่ยเป็นเป็นเบลอๆเนื่องจากมันเลือกให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับพยายามนะครับเลือกปกที่มันดึงดูดใจ มากที่สุดเห็นแวบแรกนี่คืออยากเข้ามาดูเลยอ่ะง่ายๆคือเห็นปุ๊บอยากเข้ามาดูทันทีเลยนะครับหลังจากนั้นก็กดแชร์ปกตินะครับหลังจากนั้นกดแชร์ปกตินะครับอ่ะผมจะแชร์เลยก็แล้วกันนะ ทุกท่านจะได้เห็นเนาะจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับอ่าเพิ่มให้มันเต็มหมดเลยครับ เอ ไอ นะครับหลังจากนั้นก็กดคำว่าแชร์ครับ ปุ๊บ ตอนนี้ก็รอประมวลผลนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าปกที่ขึ้นมาแสดงผลนะมันจะขึ้นเป็นแบบไหนรอสักครู่ครับ เรียบร้อยครับนี่คือปกคลิปนี้นะครับที่เราเลือกไว้เป็นเป็นยังไงบ้างครับน่าสนใจไหมน่าดูไหมน่าชมไหมใครเห็นภาพปกก็อยากจะแตะเข้าไปดูถูกต้องไหมครับอันนี้แหละคือวิธีการเลือกภาพหน้าปกเพื่อที่จะเพิ่มยอดวิวให้เราได้นะครับเพิ่ม engagement ให้เราได้ถ้าปกน่าสนใจนะครับใครๆก็อยากจะคลิกเข้าไปดูเนาะเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูว่าเป็นแบบไหนนะครับแตะเข้าไปปุ๊บ
เหตุการณ์ไม่คาดคิดอาวุธหนักตกกลางชุมชนที่ศรีสะเกษ
น่ะเห็นไหมครับมันจะเข้าเป็นแบบนี้เลยนะ นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ปกตินะเป็นปกติเลยนะครับเราสามารถแก้ไขปกได้นะครับสามารถแก้ไขปกได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยก็แล้วกันครับอันนี้คือวิธีการที่จะเพิ่มยอดให้เราได้นะครับโดยวิธีการง่ายๆบางท่านอาจจะทราบบางท่านอาจจะยังไม่ทราบฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยก็แล้วกันขอบคุณครับ